สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการรายงาน สถานการณ์การซ่อม สายซ่อมแผงของสถานีวิทยุแดนน้ำถิ่นปลานะครับพี่น้องหลายๆคน โทรศัพท์มาสอบถามว่าเมื่อได้สิแล้วผมก็ตอบบ่ได้นะครับก็คือตอนนี้เอาแผงเอาสายไปซ่อมกับ ช่างซ่อมอยู่นะครับคาดว่าเร็วๆนี้ล่ะเฮาคงจะได้ออกอากาศแต่ว่าสิ่งที่เฮาตรวจเจอณตอนนี้ก็คือแผงเสา สายใส่งานมา 14-15 ปีนะครับถึงเวลาที่เฮาต้องเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่า มื้อนี้นะครับสร้างขึ้นไปถึงเสาสูงๆนี่ก็เสาก็โง่ล่ะครับเหล็กกับเริ่มเปื่อยเริ่มนั่นแล้วจึงมีความเห็นนะครับว่าเฮาสมควรที่จะมีการเปลี่ยน เสาเปลี่ยนแผงเปลี่ยนสายนำสัญญาณที่ใส่งานมา15ปีนะครับก็คงจะรบกวนพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับในช่วง ปลายปีนะครับสำหรับกิจกรรมการเฮ็ดผ้าป่า มาบำรุงสถานีนะครับซึ่ง ปีนี้ ตามที่ผมเบิ่งปฏิทินแล้วพอดีเลยนะครับวันอาทิตย์ที่25 ธันวาคมนะครับถือเป็นมื้อสันวันดีนะครับที่เฮาจะได้มา พบปะที่เฮาจะได้ร่วมทำบุญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับเปลี่ยนแปลงหนึ่งก็คือ การเฮ็ดเสานะครับการเฮ็ดแผงการเปลี่ยนสายสัญญาณนะครับเฮ็ดเครื่องส่งสำรองไว้เพื่อหยังเพื่อว่านะครับอีกปีที่ต่อไปนะครับถ้าเสาเฮา บ่ดีสายอิหยังเฮาบ่ดีเฮาก็บ่สามารถที่จะต่ออายุได้ ใบอนุญาตวิทยุชั่วคราวของเฮานั้นจะหมด ในปี 2567 นะครับสถานีวิทยุของเราใบอนุญาต ที่เป็นวิทยุ บริการชุมชนนะครับจะหมด วันที่ 31 ธันวาคม 2567 หลังจากนั้นกสทช.จะมีการมาตรวจสอบนะครับว่าสถานีเฮาสมควรที่จะไปต่อหรือบ่ต่อนะครับ การจัดรายการใดบ่การออกโฆษณาการสปอตพี่น้องชุมชนได้ผลประโยชน์บ่นะครับนี่คือการพิจารณาของกสทช.นะครับเครื่องไม้เครื่องมือดีบ่นะครับเสา ดีบ่ทุกๆอย่างนะครับเฮาเฮ็ดตรงนี้เพื่อที่จะเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเข้าสู่ใบอนุญาตจริงนะครับซึ่งตอนนี้ใบอนุญาตที่เฮาใส่เป็น
ของผมว่ามันทุกชั่วโมง ยังสิตอบว่าจั่งใดนั่นนะ
สถานีวิทยุอยู่ตอนนี้เป็นใบอนุญาตชั่วคราวนะครับที่เฮาใส่มา 14-15 ปีนะครับหลังจากปี 67 เป็นต้นไปปี 68 กสทช.จะต้องมาตรวจสถานีเฮานะครับว่าสถานีเฮานั้นองค์ประกอบครบบ่เสาแข็งแรงบ่สายทุกอย่างเครื่องส่งรบกวนการบินบ่นะครับเฮาก็จะ ต่อออกไปใน ใบอนุญาตต่อๆไปนะครับเพื่อที่จะให้สถานีเฮานั้น ออกได้ต่อๆไปนะครับจึงนำเรียนพี่น้องท่านผู้ฟังนะครับว่าเฮา ทำการซ่อมคราวนี้แล้วนะครับปีใหม่ เฮาจะ เฮ็ดผ้าป่านะครับ เพื่อที่จะมาเปลี่ยน เพื่อที่จะมาพัฒนาสถานีนะครับ ให้อยู่มั่นคงต่อไปนะครับ ถ้าปีนี้เฮาบ่เฮ็ด ปีหน้าเสาก็สิเปื่อย เสาเหล็กก็สิเปื่อย ก็สิสนิมขึ้นกินไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดให้เฮาจะบ่สามารถที่จะปีนขึ้นไปถอดเสาได้นะครับ ตอนนี้เสาก็โง่เต็มที่นะครับ จั่งใดก็ฝากเรียนพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่ติดตามข่าวสารจากทางไลน์ของกลุ่มสถานีเฮานะครับ จั่งใดก็เดี๋ยวผมจะมาเรียนให้พี่น้องและท่านผู้ฟังฟังนะครับ ว่าเปิดขึ้นมื้อใดนะครับ แล้วก็การเฮ็ดผ้าป่าสำหรับการพัฒนาสถานีจะเริ่มขึ้นมื้อใด เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ